ไปเที่ยววัดที่เชียงใหม่จะไปได้กี่วัดนะคะ วัดที่2แล้วนะคะ ก็คือวัด
วัดไทยนะไทยนะดังทันใจ
หลวงพ่อทันใจก็
ประมาณ 500 เมตรทุกคนไม่ค่อยไกลแต่ว่ามันเป็นเนินไงมันเลยเหนื่อยนะคะ เบสบัมระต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 ะเบ
ก็คือถ่าย การเคลื่อนไหว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chanunchii วันนี้นะคะชนันจะพาทุกคนไปเที่ยววัดที่เชียงใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะไปได้กี่วัดนะคะ นี่มีเพื่อนร่วมทริปด้วยอีก2คนนะคะ นี
สวัสดี่ค่ะ ฝากช่อง Happiness .p ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปได้กี่วัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ รอสมาชิกอีก1คนละกัน เป็นคนขับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราเดินทางมาถึงวัดแรกกันแล้วนะคะ ก็คือวัดป่าแดดที่แบบเป็นเสียงเลื่องลือในการที่จะมากระซิบหูหนูขององค์พระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าวัดเนี่ยมีลักษณะยังไง แล้วก็ทำยังไงนะคะ ในการไหว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ข้างหลังตรงนี้นะคะ เป็นที่จอดรถนะทุกคนเลี้ยวเข้ามาหลังวัดจะเป็นที่จอดรถเข้าประตูนี้มาได้เลยนะคะ แล้วเราก็เดินตามทางตรงนี้ไปเลย พอเราเข้ามาถึงข้างหน้านะคะ ทุกคนจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แนะนำให้เราไปไหว้พระประธานก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ ที่อยู่ข้างในด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไหว้องค์พระประธานก่อนนะคะ หลังจากที่เรานะคะไหว้องค์พระประธานเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งองค์พระประธานอยู่ข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็เข้าประตูมาองค์ที่จะเป็นของนำไปไหว้นะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นเสาเอกเสาโทนะคะ หลังจากไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วนะคะ จะมีให้เดินตามทางนะคะ ก็คือเดินตามทางมาเลยนะคะ แล้วก็จุดสุดท้ายจะเป็นการโอบเสาเอกเสาโทนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเราได้ไหว้ตามสถานที่ต่างๆในวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูแบบเยอะนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่อยากไปรบกวนเนาะ ก็คือมาถึงที่แรกนะคะ ก็ให้ไปไหว้องค์พระประธานก่อนเนาะ อยู่หน้าวัดเลยนะคะ ถ้าหันหน้าเข้าวัดจะอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็มาต่อที่ด้านซ้ายนะคะ จะไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็จะทำการนี่นะคะ หน้าวัดแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็จะมีทางขึ้นพระพิฆเนศตรงนี้นะคะ ให้มาไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดินตามทางไปเลยค่ะ ทุกคนเขาจะมีใบนำทางให้นะสำหรับใครที่แบบไม่เคยมาแล้วก็แบบมาครั้งแรกเงี้ยกลัวทำไม่ถูกนะคะ เขาจะมีใบนำทางให้นะคะ ว่าต้องทำอะไรต้องสวดอะไรนะคะ ก็คือจะมีใบนำทางให้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็หลังจากไหว้เสร็จนะคะ ใครอยากไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่นี่ก็มีเหมือนกัน แล้วก็จะอยู่ทาง ด้านถัดมาขวามืออีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าหันหน้าไปหลังวัดนะคะ จะอยู่ด้านขวามือเลยนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปวัดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดที่2แล้วนะคะ ก็คือ
วัดไทยนะไทยนะดังทันใจ
วัดหลวงพ่อทันใจก็คือวัดพระธาตุดอยคำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการจอดรถตรงนี้คือที่จอดรถมีเยอะมากทุกคนแต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าวันนี้เรามาวันพระนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปไหว้ข้างบนกันนะคะ เดินจากข้างล่างขึ้นมาประมาณ
500 เมตรถึง ประมาณ 500 เมตรทุกคนไม่ค่อยไกลแต่ว่ามันเป็นเนินไงมันเลยเหนื่อยนะคะ
แล้วก็จะ ทำการเลาะด้านข้างนี้ไปเพื่อไปถึงหลวงพ่อทันใจนะคะ เดี๋ยวจะถ่าย ที่นำทางไปแล้วกันเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นทางเข้าเพื่อเข้าไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ ก็คือด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีกฎต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้อ่านก่อนเนาะจะได้แบบเป็นที่ระมัดระวังนะคะ
ขนาด 5นิ้ว
หลังจากเข้าประตูมาเมื่อกี้นะคะ
รมดำมันปู
ทุกคนก็คือเรามาทางซ้ายเนาะ
และขนาด พิเศษ
หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จด้านในนะคะ ก็จะมีทางเดินทะลุมาด้านหลังนะคะ ให้ชมวิวเมืองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนชมวิวเมืองเนาะก็คือ วันนี้อากาศดีหน่อยเพราะว่าเมื่อวานฝนตกค่ะ วันนี้ก็เลยแบบมองเห็นได้ค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวกัน ตอนนี้เราอยู่บนดอยนะคะ ทุกคน ใครจะเดินขึ้นก็มีทางเดินขึ้นให้นะคะ ตรงนี้เลยอยู่ใกล้ๆกับราชพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์จะอยู่แถวๆนี้ ตอนนี้นะคะหลังจากเราไหว้เสร็จนะคะทุกคนเราก็จะมีร้านนะคะ
สองนิ้วทั้งวัน
เรียกว่า เสี่ยงโชคละกันร้านเสี่ยงโชคนะคะตอนนี้คุณพี่เขาได้เสี่ยงโชคมาละ1ใบเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันวันที่1ว่า จะนำโชคหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ตัว chanunchii เองยังไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าก็รอลุ้น
เราก็คือมาเราก็คือออกทุกคลิปเลย
เหมือนกันว่าคุณพี่เขาจะถูกหรือเปล่าถ้าคุณพี่เขาถูกเผื่อว่าเราจะได้แบบมีการเลี้ยงหมูกระทะใดๆเกิดขึ้นนะคะ
โอ้เนาะ สรุปก็คือเลี้ยง <laughs> พี่เดี๋ยวว่าไม่ได้พูดอะไรเลย
ตอนนี้นะคะเรามาแวะกาแฟข้างๆนะคะตรงข้างๆที่จอดรถเนาะ
โอ้ ช่วยด้วย
และเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรนะคะแล้วก็นี่เพื่อนได้ชาเย็นมา1แก้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปกินข้าวอะไรกันตอนนี้ถึงทางเดินลงแล้วนะคะทุกคน ก็คือทางที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้แหละแต่ว่าตอนนี้เดินลงก็จะไม่ค่อยเหนื่อยแต่ว่าเมื่อกี้ขาขึ้นคือเหนื่อยมากเพราะว่าเป็นเนินอ่ะทุกคนแล้วก็จอดรถไกลด้วยนะคะที่จอดรถก็จะมีค่อนข้างเยอะอยู่เนาะก็สามารถหาที่จอดกันได้ข้างๆเลยค่ะ
เบดบอมระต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 ะเบ
ก็คือถ่ายทุก การเคลื่อนไหว
ตอนนี้นะคะเราแวะมากินข้าวเที่ยงที่ห้างเมย่านะคะ อร่อยมากเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายจะไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้นะคะเรากินข้าวเสร็จแล้วเนาะก็คือเราไปกินชาบูมานะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเรากำลังเดินเล่นอยู่ในห้างอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตในวันที่ไม่มีตลาดข้างหน้าแล้วกันเนาะเป็นแบบร้านค้าข้างในเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะคะก็คือเราจะมาตามหาพี่สาวหนึ่งคนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่สาวอยู่ร้านหรือเปล่าหรือว่าพี่สาวไม่อยู่ร้านนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะก็จะไม่มีตลาดตามที่เคยพามานะตลาดนั้นจะมีแบบวันเสาร์อาทิตย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พี่สาวจะอยู่ร้านหรือเปล่านะคะอันนี้มาแบบไม่ได้บอกเลย ตลาดมีวันเอ๊ะได้ดูช่อง chanunchii หรือเปล่าคะเนี่ย ตลาด อ้าว ตลาดมีวันเสาร์ วันอาทิตย์ไง อุ๊ยเสื้อนี่น่ารักมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเมาท์มอยกันเสร็จละ หนึ่งกลุ่มเกือบชั่วโมงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังหาร้านกาแฟในจริงใจมาร์เก็ตนะคะ นั่งแบบชิลๆสักแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่งเพื่อนทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเพื่อนร่วมทริปยังอยู่ครบนะคะ ทุกคนยังอยู่ครบแค่แบบ มีความเหนื่อยล้านิดหน่อยเนาะก็เดี๋ยว อันนี้อาจจะเป็นที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาจจะไปที่ไหนต่อหรือว่าอาจจะหยุดแค่ที่นี่หรือเปล่านะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็คือพาทุกคนไปไหว้พระเนาะ2ที่นะคะ ก็คือมีวัดป่าแดดกับหลวงพ่อทันใจนะคะ พระธาตุดอยคำตอนนี้นะคะอยู่ที่จริงใจมาร์เก็ตเนาะมาหาพี่สาวอู้แดดมากำลังดีเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ในร้านกาแฟเนาะแล้วเดี๋ยวก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากมูตามนะคะ สามารถไปมูตามได้เลยนะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะที่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ